รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี บริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด บริษัททีวีบุรพาจำกัด ร่วมกับกลุ่มปตท กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เสนอ กบจูเนียร์ปี สี่ กบไลท์ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับโครงการกบจูเนียร์ปี สี่ กบไลท์ไทยแลนด์ค่ะ โครงการประกวดสารคดีสั้นนะคะ จากฝีมือของเด็กไทยทั่วประเทศค่ะ ผลงานของน้องๆ กบจูเนียร์ในวันนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของผลไม้ที่หาได้จากทุกท้องถิ่นค่ะ ควบคู่ไปกับภูมิปัญญาของช่างฝีมือไทยชั้นสูงค่ะ เรื่องราวของผลงานชิ้นนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราคงเคยได้ยินสำนวนไทยที่ว่าง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากใช่ไหมครับ แต่การที่ผมได้มาเจอเรื่องราวของกล้วยที่เพชรบุรี ทำให้ผมมีแนวคิดใหม่ และมีมุมมองใหม่ๆว่า การที่เราจะได้อะไรมาสักอย่าง เราต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจอย่างมุ่งมั่น ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของกล้วยที่อยู่ในมือของผมเนี่ยครับ ที่มันไม่ใช่กล้วยกล้วย
สหกรณ์การเกษตรท่ายางนะครับเราเป็นกล้วยหอมทองพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมนะครับแล้วก็เป็นกล้วยหอมทองที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศนะครับเป็นสหกรณ์การเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่สามารถ
ครับ
ส่งกล้วยเข้าประเทศญี่ปุ่นได้
เราต้องดูยังไงว่ามันมันดีครับพี่มันมันสวยมัน
มันดูที่ลักษณะของกล้วยหอมทองครับเหมือนกล้วยหอมทั่วไปครับแต่ก็อาจจะยาวกว่านะครับแล้วก็ตรงปลายกล้วยเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าจุกนิดหนึ่ง
วันนี้คือเอกลักษณ์ของกล้วยหอมทอง
ของกล้วยหอมทองใช่ครับ
อ๋อครับมีจุกตรงนี้ครับ ชักสนุกแล้วครับ ก็เลยขอไปเป็นชาวสวนกล้วยกัน คราวนี้พี่ๆเขาจัดเต็มให้เราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพาไปตัดกล้วย ตัดเลยนะครับ ก็คือจะจับอย่างนี้ โอ้ โห ก็อร่อยกันไปแล้วนะครับสำหรับสุดยอดของกล้วยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี่แหละ แต่พอมาถึงเมืองเพชรแล้วเนี่ยก็ต้องมาที่นี่แหละครับ เพราะเขาบอกกันว่าที่เนี่ยเป็นอยุธยาที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วมันจะเกี่ยวยังไงกับกล้วยล่ะครับ
เดิมเนี่ยศิลปะการแทงหยวกก็คือถือว่าเป็นงานช่างอย่างหนึ่ง โดยเอาฝีมือในเรื่องของช่างเขียน ช่างแกะสลัก ช่างปั้น ช่างเขียนลายรดน้ำมาอยู่ในช่างแทงหยวกคนเดียว เพราะช่างแทงหยวกถือว่าเป็นช่างฝีมือที่มีความแม่นยำค่อนข้างจะสูงที่สุด ช่างฝีมือพวกเนี้ย
ครับ
จะไม่ค่อยได้รับการถ่ายทอด คนที่นำไปใช้ไม่ค่อยมี คนคิดว่าใช้เฉพาะงานงานงานอัปมงคลงานอวมงคลอย่างเดียว
ครับ
แต่โดยความเป็นจริงก็ใช้งานมงคลก็ได้
ครับ ครับ
นะโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือนำไปใช้ในงานมงคลค่อนข้างเยอะหน่อยงานแต่งงานอะไรพวกนี้นะงานกาล่าดินเนอร์อะไรพวกนี้ก็คือไปประยุกต์ให้เห็นสภาพของการใช้งาน
ครับ แล้วกล้วยเนี่ยครับอาจารย์กล้วยที่นำมาแทงหยวกกล้วยเนี่ยมันคือต้องมาจากต้นกล้วยอะไรครับอาจารย์
ครับผม เดิมเดิมเป็นกล้วยที่หาได้ตามภูมิประเทศ
ครับ
ที่เรียกว่ากล้วยป่า
กล้วยป่า
เออกล้วยป่าเราไปอยู่ภูมิประเทศไหนก็จะไปหาวัตถุดิบตามพื้นที่นั้นๆ
ผมดูมาทั้งหมดแล้วอยากให้อาจารย์ลองสอนผมทำบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับ ยินดีเลย อันดับแรกคือมีด การจับมีดให้จับมีดอยู่ในอุ้งมือ
อุ้งมือ
อ่าเหมือนกับแทง วิธีการจับมีดแทงหยวกจับนี้แล้วให้อยู่ในอุ้งมือแล้วข้อมือดิ่งลง อ้าวลองนึกถึงรูปหัวใจก่อน
รูปหัวใจครับ
อ้าวลองลองนึกถึงรูปหัวใจอ้าวแล้วลองแทงหยวกขึ้นลง ไม่ต้องเอามีดออกอ่าแทงทีเดียวให้เป็นรูปหัวใจเลย นี่แหละนี่แหละแทงหยวก
หัวใจครับหัวใจ
อ่าต่อไป
นั่งแทงกันไปหลายลายแล้วครับแต่กบจูเนียร์มาทั้งทีก็เลยขอคิดแปลกกว่าคนอื่นเขาหน่อย
กบไลฟ์ไทยแลนด์สิ่งที่เราคิดว่ามันง่ายนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ จนกว่าเราจะได้ลงมือทำและได้สัมผัสด้วยตนเองจากเหล่าผู้รู้ เหมือนอย่างเรื่องกล้วยที่เราต้องใช้ความตั้งใจและความประณีตอย่างถ่องแท้ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ศิลปะการละเล่นของชาติได้ และนี่แหละครับสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องกล้วยๆ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะเรื่องกล้วยๆที่ไม่ใช่กล้วยๆนะคะเรื่องธรรมดาใกล้ตัวของคนไทยจะกลายมาเป็นภาพไลท์ให้คนทั้งโลกได้ชื่นชมค่ะติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ